ความสงบ ร่มรื่นเขียวขจีแห่งธรรมชาติ จะเกิดขึ้นในจิตวิญญาณ ที่เราจะค้นพบได้ ในอมตะธาตุ สัมผัสสัมพันธ์กับธรรมชาติด้วยจิตวิญญาณ ที่เป็นปกติ สันติสุข ร่มเย็น มันจะมีอยู่ มันย่อมจะมีอยู่และมันเกิดขึ้น เมื่อเราเกิดความสงบ ในสมาธิจิต ในสมาธิจิตที่รู้ ภายในแห่งกาย มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ กำหนดตน สำรวมตนกายวาจาใจเข้ามาภายใน ประณีตลึกซึ้งอยู่ภายใน บัดนี้เรารู้แล้วว่า เราควรจะเดิน ตรงไปตามหนทาง ที่จะเป็นเครื่อง ให้เรา ได้ กระทำ สิ่งที่เป็นกุศล ที่สูงส่งยิ่งขึ้นไป ด้วยการรู้ว่า มีสิ่งหนึ่ง ที่จะอุบัติขึ้น ภายในใจเรา ในหัวใจของเราเนี่ย และเราก็จะ มีปัญญาที่จะ กลั่นกรอง เห็น สภาวะของ ตัวที่จะขจัดทุกข์ ขจัดกิเลสบาปอกุศลทั้งหลายออก ด้วยความเข้าใจแจ่มชัด ลึกซึ้งถึงการเกิดดับ ของสรรพสิ่ง ที่ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นในตน จงประสบความสำเร็จความผาสุกร่มเย็นในชีวิตและสว่างไสวเจริญรุ่งเรืองในหนทางแห่งพระสัทธรรมทั่วกันเทอญ